ชื่อปิยพัฒน์เชนวุฒิกร ชื่อเล่นชื่อเจค่ะ วันนี้เอารถ Toyota Alphard เข้ามาติดตั้งโช้คค่ะ คือรถจะมีความรู้สึกว่าเวลาวิ่งไปวิ่งเร็วๆอะค่ะรถจะโคลงเวลาเข้าโค้งอะสมรรถนะค่ะก็คือจะเหวี่ยงแล้วก็เวลายิ่งคนนั่งหลังเนี่ยค่ะจะรู้สึกว่าโยกมากหรือว่าเวลาลงเนินเนี่ยค่ะมันจะค่อนข้างลอยอะค่ะ รุ่น Special Active ค่ะ มีคนแนะนำมาค่ะ เพราะว่าจริงๆเราเคยใช้จากรถรุ่นอื่น ก็คือลองเอา Tesla ไปเปลี่ยนแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าหลังจากใช้โช้คก็คือเปลี่ยนไปมาก ก็เลยลองเอาเอาผาดเข้าไปเปลี่ยนอีกคันหนึ่งค่ะ ก็คือตอนนี้รถวิ่งอะค่ะได้นิ่งขึ้น แล้วยิ่งต่างจังหวัดจะรู้เลยว่ารถนิ่ง แล้วก็เข้าโค้งได้ดีอะค่ะ แล้วก็ไม่โคลง แล้วก็ไม่โยกไม่ส่ายแล้ว เพราะว่าเวลาเราขับ แล้วยิ่งเราเป็นผู้หญิงขับ ก็คือรู้สึกว่าการใช้ความเร็วที่แบบเคยใช้มาก่อน มันจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงว่าเรามั่นใจในการขับได้เร็วมากขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ